ครับ อันนี้ก็ <coughs> หากะมาแต่ยามเบ็ดนะครับ พอดีน้ำแห้งค่อนแจนานะครับ ก็เลยเอาเบ็ดไปใส่ หมานบ่หมานก็เกือบเต็มข้องครับผม โอ้ เข้าท่าขนาดมื้อนี้ ครับ อันนี้ใส่เบ็ดประมาณ 40 หลังนะครับ ยามสามรอบนะครับ ประมาณฮอด 5 ทุ่มแล้วเดือนแจ้งนะครับ ก็เลยเข้ามา โอ้โห เป็นดีแท้ อันนี้ปลาตายครับ พอดีที่มันบ่กินเบ็ดนะครับ ก็เลยเอาส้อมสักเอา